แบบ นางเอกเรียกว่านางเอกกู้เรตติ้ง
เฮ้ย
จะกลับมาช่วยกู้เรตติ้งเราเมื่อไหร่
ละครมุกยังไม่ได้ on เลยตอนนี้คือ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าละครจะกลับมา on เมื่อไหร่หมายถึงว่าอันที่มุกเล่นเนี่ยจะมี plan on air เมื่อไหร่ยังไม่ทราบแต่ว่า ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันค่ะแต่ว่าจะถึงขั้นกู้เรตติ้งเลยเหรอทุกคนแล้วละครทุกเรื่องดีหมด
เขาแบบ มันมีช่วงหนึ่งที่เราแบบกู้หน้ากู้ตาได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ขนาดนั้นละครทุกเรื่องทุกคนดีหมดดีกันคนละแบบค่ะ
แต่ก็กดดันไหมคะ
แอบกดดันไหมคะพอแฟนๆคาดหวังกับเราไปเยอะขนาดนี้
ไม่กดดันค่ะก็อย่างที่บอกว่าคือด้วยทุกๆอย่างตอนนี้ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนไประบบของแต่ละอย่างทุกๆคนการดูหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจได้ฉะนั้นเราแค่แบบ enjoy กับงานที่เราทำแล้วก็ happy กับคนที่มองว่าเออละครเรื่องนี้สนุกเรา happy แล้วค่ะก็มันไม่ได้เก็บเอาอะไรมากดดันตัวเอง ใช่
เราได้มีคุยกับทางผู้ใหญ่ไหมคะว่ามันจะมีกำหนดเมื่อไหร่หรือว่าจะยังไงเส้นทางข้างหน้าเลย
กำหนดละครเหรอคะก็ได้ยินแว่วๆว่าอาจจะประมาณนี้ on ประมาณนี้แต่ว่าที่ชัวร์ๆจริงๆมุกยังไม่ทราบจริงๆ
แต่จะได้ดูกันภายในปีนี้ไหมคะปีนี้
ไม่ทราบเลยนะต้องรอแบบจริงๆว่าเมื่อไหร่
แต่ก่อนหน้านี้หายหน้าหายตาไป
ใช่ค่ะก็ก่อนหน้านี้ที่หายหน้าหายตาไปก็มีถ่ายไฟน้ำค้างแล้วก็มีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เป็น30เพิ่งเริ่มต้นก็มี plan ที่จะ on air น่าจะปีหน้าเหมือนกันสองเรื่องนี้น่าจะปีหน้าคิดว่า
ก็คือเหมือนแบบว่าตอนนี้คือทุกอย่างรอเรียกว่ารอแผนเนาะ
ใช่รอแผนรอจังหวะเวลาอะไรต่างๆอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นแพลตฟอร์ม
กับสัญญาตอนนี้เรายังอยู่ช่อง 7หรือเปล่า
ตอนนี้ยังอยู่กับช่อง7ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้ลุกเขาเรียกว่า
ยังเหลืออีก
คลื่นลูกใหม่มันมาเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยเราก็เหมือนจะค่อยๆขึ้นเป็นรุ่นพี่แล้ว
เป็นเรื่องธรรมดาเราแก่แล้วก็ให้เด็กๆขึ้นมาก็เป็นเรื่องปกติค่ะพอเราโตขึ้นประมาณนึงทุกอย่างมันก็จะมี gen ใหม่ขึ้นมาก็มาได้รับบทบาทใหม่ๆที่เราเคยเล่นเราโตไปแล้วก็จะเป็นอีกแนวนึงเล่นอีกบทบาทนึงก็ตามอายุเข้าใจได้
อย่างเราเองก็เรียกว่าทำใจใช่ไหมคะถ้าเกิดวันหนึ่งกระแสเราอาจจะไม่ได้แบบเปรี้ยงเหมือนที่ผ่านมา
จริงๆก็ ทำใจได้ไหมเหรอคะ มันไม่ถึงขั้นต้องทำใจมุกเป็นคนแบบชิลๆอยู่แล้วเพราะว่าเรา enjoy กับการทำงานที่แบบเฮ้ยเรามีความสุขกับงานนี้เราแบบโฟกัสแค่นี้เลยความสุขของเราได้ทำงาน happy จบเพราะเราไม่ได้มองอะไรรายล้อมขนาดนั้นแค่มีความสุขกับการทำงานก็พอ
อย่างกระแสคู่จิ้นล่ะคะอย่างก่อนหน้านี้มันก็ค่อนข้างที่จะแบบเยอะเหมือนกันหลังจากนี้ล่ะ จะเป็นยังไง
หลังจากนี้จะเป็นยังไง ก็เอาจริงๆมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็คิดว่าแฟนๆทุกๆคนที่รักในตัวมุกเข้มก็ยังคงแบบคอย support มุกกับเข้มมาตลอดไม่ เราจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นงานข้างนอก งานข้างในงานละครคู่หรือว่าแบบเป็นมุมอื่นๆ ก็ยังเห็นว่าเขาก็ยังรักเรายังคอย support เราเสมอ ก็คิดว่าการที่มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก็เป็นสิ่งที่น่ารัก แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับบ้านคู่บ้านเดี่ยวทุกคนมาก
อัปเดตสถานะหัวใจบ้าง
ๆ ตอนนี้ โสดค่ะ
100%เลยโสด
100%ค่ะ
ไม่มีใครเข้ามา
คำตอบเดิมตลอด
อะไรนะ
ไม่มีใครเข้ามาพูดคุยแบบ
ก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้คุยกับใครจริงๆค่ะ ใช่
แต่เรางงไหมคะว่าเราสวยขนาดนี้เราโสดได้ไง
หนูไม่รู้เหมือนกันอาจจะคือโฟกัสเราอาจจะเปลี่ยนไป เราอาจจะมีความสุขกับการแบบ ไปเที่ยวกับเพื่อนสนุกกับการใช้ชีวิตคนเดียว ไปนู่นไปนี่คนเดียวหรือทำอะไรคนเดียว
อย่างนี้แฟนๆก็อาจจะมีความหวังมากขึ้นแล้วกับคู่จิ้นเรา
มีความหวังมากขึ้น ไม่รู้เหมือนกันไม่อยากให้ทุกคนคิดไปไกลหรือว่าไปถึงจุดไหน แต่ว่าด้วยมุกกับเข้มอะเรามีมิตรภาพที่ดีต่อกันมาก ๆ และเราสนิทกันแบบ มาก ๆ จริง ๆ เราเลยรู้สึกว่าการอยู่แบบเนี้ยเป็นเพื่อนกัน support กันหรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ยั่งยืนมาก
ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาอยากจะขยับสถานะสัมพันธ์มากกว่าคู่จิ้นล่ะเราพร้อมเปิดโอกาสไหมคะ
ๆค่ะ วาย พูดยากเลย <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ามันเป็น จังหวะเวลามั้งคะ แต่ว่าอยู่แบบนี้มันก็ happy จริง
แล้วมันเหงาไหมคะโสดเหงาไหมคะ
ๆ ก็ไม่เหงานะคะ ช่วงหลังหนูอยู่กับเพื่อนเยอะหนูอยู่กับเพื่อนเยอะมากๆ ก็แบบเริ่มน่าจะชินแล้ว
แล้วตอนนี้สเปคเราอะคะสเปค
สเปค ไม่มีขอแค่คุยกันแล้วโอเคค่ะ เพราะว่าแบบคือแค่ เป็นคนดูคนจากการคุยมากกว่า แค่แบบถ้าคุยกันโอเค คลิกไปกันได้ก็คุยค่ะ
โอเคค่ะอันนี้สวยสวยลูกจบแล้วจบแล้วลูกจบแล้ว